ทำไมลมเยอะจังเลย อิ่มก็ได้มาเหมือนกัน เยอะมากเลยอ่ะ อากาศก็ร้อน พี่อุ่นทำอะไรเย็นๆให้กินหน่อยสิ อ๋อ นึกออกแล้วทำแตงโมมิลค์เชคกัน นำแตงโมที่แช่เย็นหนึ่งคืน มาใส่ในเครื่องปั่น ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ เอ็มใส่นมกับน้ำผึ้งก่อน แล้วก็ใส่นม นมหก
ใส่ให้หมดเลยนะ
ใส่หมดเลย โอ้ว้าว แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
กี่ช้อนก็ได้
ไปไหน แล้วจะเอาร้อนไปถึงไหน ช้อนที่สาม แล้วก็ปั่น เสร็จแล้วแล้วก็เทใส่แก้วเลย หนักเนี่ยหนัก เทใส่แก้วไปเลย เทหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำผึ้งโรยหน้านิดนึง
มันจะติดหน่อยนะ
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ มา เดี๋ยวเพื่อนช่วย
โรยหน้า ทำยังไงก็ได้
แล้วก็ใส่แตงโมประดับนิดนึง นี่น่ากินน่ะ
ทำไมไม่อมเอาไว้อะ
หรือจะโรยหน้าด้วยนมสดที่เหลือก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็กินกันเถอะ อร่อยอ่ะ หวานเจี๊ยบเลย
อร่อยมากเลย
คราวหน้าทำอีกวะ
อืมอืมอืม
หวานเย็น เพื่อนที่ดูอยู่ก็ทำกินเองได้นะคะ
เด็กๆทำเองก็ได้นะคะ
เครื่องปั่นนี่ผู้ใหญ่ต้องช่วยไหมคุณลูก กินแตงโม กินเครื่องประดับ
ไว้ฉันจะกินอันเมื่อกี้ ฉันตักไม่ได้
นุ่มจังเลย
มันใหญ่เกิน เอาหลอดหลบหน่อย
จะกิน
อ่ะจะไม่เอาหลอดหลบอ่ะ
ก็จะกิน อร่อย
อร่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันครั้งหน้านะ
ย บาย